ปูนวีโก้นะครับ มันจะยากตรงพวกชุดสลักตัวชุดนี้ผมก็ถอดออกนะครับพอถอดออกมาเสร็จปุ๊บเราเสียบเข้าไปแต่ต้องระวังนะครับเรื่องระวังหนึ่งเรื่องเอ่อถ้าเราถ้าเด็กไม่รู้มันมาชักแล้วเม็ดลูกปืนลงไปรูนี้เอ่อเราจะไม่สามารถเอา เอาตัวแกนนี้ออกได้เลยครับทำยังไงก็ออกไม่ได้นะครับ ทำยังไงก็ออกไม่ได้เพราะถ้าเม็ดลูกปืนเข้านี้ได้แล้วก็จบเลยเม็ดลูกปืนมันจะอยู่ใน เอ่อในสปริงตรงนี้นะครับ เราต้องเจียตัดตรงนี้ออก ตัดตูดออกเพื่อให้สปริงมันหลุดออกมาให้เม็ดลูกปืนหลุดมาเราถึงจะเอาแกนนี้ออกได้แล้วเราก็เชื่อมค่อยเชื่อมปิดเชื่อมปิดแล้วค่อยประกอบใหม่ นะครับต้องระวังข้อควรระวังเลยของวีโก้นะครับของวีโก้เด็กไม่รู้ว่าหมุนปุ๊บมาลงร่องลูกปืนลงร่องนี้จบเลยนะครับวีโก้ก็มันจะยากตรงที่ใส่พวกเซฟคันเกียร์เนี่ยครับ ไอ้พวกประกอบเฟืองไม่ยากอันนี้ก็เรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ โอเค เรียบ อันนี้เกียร์ออโต้